หยุด อย่าพึ่งคอมเมนต์ ก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่าคลิปนี้มาทำอะไรนะ เพราะชื่อคลิปมันก็บอกอยู่นะครับ แต่อย่าพึ่งคอมเมนต์ครับ ใจเย็นๆครับ อย่าพึ่งคอมเมนต์ครับ คลิปนี้เนี่ยที่ผมทำขึ้นมานะครับ มันเป็นเพราะว่า ผมไปเห็นช่องฝรั่งช่องหนึ่งครับ ช่องนี้เขาชื่อว่าช่อง Taste Fire นะครับ เป็นช่องแบบว่าช่องแบบแนวทดลองแนวกิน เอ็ม อาร์ อี อะไรพวกเนี้ย จริงๆช่องเขากินแบบ เป็น เค เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เล่น RV ด้วย ซึ่งผมแบบ เฮ้ย เป็นคอนเทนต์ที่แบบ ไอ้มันต้องเก่งขนาดไหนถึงจะคิดคอนเทนต์นี้ได้คือแบบผมนับถือเลยครับที่คิดคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมาได้นะ ผมไม่คิดว่า ใน YouTube เนี่ยมันจะมี ก็คลิปนี้ผมก็ออกมานอกสถานที่ครับ เพราะว่าถ้าถ่ายแต่ในห้องนะ มันก็น่าเบื่อใช่ไหม ผมก็เลยออกมาข้างนอกนะครับ ซึ่งก็มีหมาผมอยู่ ซึ่งมันจะเห่าเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะถุงเลเลยนะครับ แล้วก็ RV นะครับ เข้าล้อเลยนะครับ RV นะครับ เดี๋ยวแกะถุงเลก่อน นะครับ ว้าว โอ้ มันจะเป็นยังไงกันนะ ถ้ากินเลไปด้วยแล้วเล่น RV ไปด้วยนะ นี่นะ สงสัยผมไหมนะ ผมก็สงสัยครับ มันจะเป็นยังไงวะ ใช่ไหม ไม่เคยกันใช่ไหม ผมว่าผมว่าคุณผู้ชมไม่เคยแน่ๆเลยนะ คลิปนี้ผมก็เลยจะมา ทดลองให้ดูนะครับว่าถ้ากินเลไปด้วยแล้ว RV ด้วยเนี่ย มันจะ work ไหมนะ เรามาดูกันว่าจะ work ไหม ผมก็สงสัยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงวะนะ เดี๋ยวกินเลสักหน่อยดีกว่า อืม บอกก่อนนะครับคลิปนี้ RV ไม่ได้จ่าย เลก็ไม่ได้จ่าย อุ๊ย เมดมี โอ้โห มึงเลือกตัวกันมานี่ แทงก็ได้ ฮะ เล่นแทงก็ได้ จะขอ offlane ทาร่าแล้วกันนะ หรือว่าตัวอื่นดีวะ เอาแพนด้าดีกว่า โชว์โหดไป เดี๋ยวไป offlane ให้ มาแล้ว แล้วก็หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น RV มานานนะครับในช่องนี้ผมก็กลับมาเล่น RV เลยครับนะ ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะเล่นตลอดไปหรอกก็คือเล่นแค่คลิปนี้นะครับ ก็นานๆเล่นทีอะไรเงี้ย โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าวยังไงล่ะอ้าว ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมเล่นไม่ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเล่นเล่นเป็นเป็นปีแล้วเนี่ย อ้าวกูตายบ้างเนี่ย มีเอสคิวด้วยเกือบไปแล้ว มาดิ มาดิ อย่างมึงเข้ามาดิ อ่ะ อ่ะ อ้าว ผมว่ามันแหลกเพราะผมอัดคลิปอยู่แน่เลยนะ ถ้าไม่อัดนี่ก็จะลื่นกว่านี้ เอามาดิอืม โอ้โหทีมศูนย์สี่แล้วครับเย่ กูว่ากูแพ้อ่ะกูแบบ คือตั้งแต่ ตั้งแต่กูเล่น RV ลงช่องนี้มากูแบบ ชนะบ้างไหมอะไรเงี้ยก็มาดีก็มึงก็มาได้หมดอ่ะอ้าวสตาร์ทไปหนึ่งที ตังก็ตามก็จะไป บวกอยู่นะ กูก็งงว่าทำไมเคลียร์คลิปไปครับเคลียร์คลิปไป อ้าวมาดิมาดิก็เข้ามาเลยก็แน่จริงก็ได้มาเลย ก็สกายฟอร์มาแล้วอ่ะ อันแน่ อันแน่ อะไรไอ้ เอายังไงล่ะ กูเห็น เนี่ยดูความแหลกสิ ป่าไม่ลงมาละบัตเตอร์ไฟลงมาได้คิวแล้วเนี่ยไปตีมังกรเล็ก ครับเชิญเลย เอ้ย แม่งแหลก อยู่บัตเตอร์ไฟเลยครับ อืม ขอบคุณ ขอบคุณ มากๆแหลกจริง แหลกจริงนะ นั่นเลยเลยแหลกจริงๆไม่ยังแหลกเลย เอเบสามสิบเยี่ยมมาก อ้าวเจ็บนั่นนะเจ็บนั่นนะ อ้าวยังไงล่ะแม่งห้าวไอ้เหี้ยนี่นี่นี่ คือจริงๆอ่ะสู้ได้ถ้ามันไม่แหลกอ่ะไปแล้วไปแล้ว ต้องถอยนะครับไม่ได้ครับ รอสกายฟอร์นึงสกายฟอร์มึงแพ้แน่มึงตายแน่แน่ เนี่ยเห็นไหมถ้ามีสกายฟอร์มันก็เรียบร้อยแล้ว มันจริงๆมันจะได้แต่เมื่อกี้แล้วมันแหลกครับ ไม่ได้อ้างมันแหลกจริง อ่ะแล้วกูไปกดตรงอัดนี่ทำไมล่ะเนี่ย คือเมื่อกี้อ่ะคือกู จะกดอันติแต่กูไปกดจิ้มตรงปุ่มอัด คือเมื่อกี้กูจะกดอันติ แต่ไปกดปุ่มอัดทีนี้เสียจังหวะเลย อันติไม่โดนเลย ตรงนี้ก็แล้วกันนะ เฮ้ยทีมโหดอยู่นะไม่ต้องมีกูก็ได้เนี่ย ไม่ต้องมีกู คือบอกเลยถ้ากูเล่นคนเดียวนะ มันจะยืนยากกว่านี้ โอ้โห แม่งแรงอันนี้กูกากเองนะครับนี่นี่พลาดพลาดจริงนี่กูแจกไว้เสีย อ้าวมันไปบนแล้วเรียบร้อยล่างหายแน่ๆ คลิปแม่งกวนตีนไหมครับดูอ้าวเนี่ยดูดิมันเล่นโง่จะตายจริงๆอ่ะ จริงมันเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำน่ะเอมิลี่อ่ะ แต่กูแค่กระตุกครับ ไม่ว่าเปมัสจะเล่น ROV ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือปีนี้ ก็ยังพูดแบบนี้ว่ามันแหลกถึงแม้โทรศัพท์จะเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ตามครับแต่มันก็แหลกเหมือนเดิมนะ โอ้โหดูดิกูกดไปน่ะกูกดไปแล้ว อุ้ยได้ค่าได้ไงวะงงมากเลยนะฮะเฮ้ยเพื่อนไม่ ไม่นะโอ้โห โอ้โหอ้าวเฮียนี่อ่ะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ย นานไง ไม่ได้เพื่อน มันไม่ได้นะครับมันแหลกมากเลยนะดูดิ อยากบวกว่ะ เนี่ยจริงๆสู้ได้จริงๆอ่ะ เนี่ยจริงๆมันสู้ได้จริงๆอ่ะนะ จริงๆมันสู้ได้จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากสู้กับเอมิลี่อ่ะฮะอยู่บนสองโอ้โหยาวทีนี้ ยาวเลย โอ้โหถ้ากูตายเพราะป้อมนะ เกือบโง่ครับเกือบละเกือบละ คลิปแม่งกวนตีนครับคลิปไม่ยอมเข้าป้อมครับเดินปุ๊บหยุดอยู่ตรงเขตรัศมีป้อมพอดีอ่ะ ถ้ากูก็เดินเข้าไปเฮ้ยกลางโดนกันเต็มเลยโดนยับเลย อืม มันเล่นไม่ยากครับจริงๆอะ เกมนำด้วยยิ่งเล่นง่ายอ้าว อ้าวแบบนี้ก็จบดี จบได้นะเนี่ยจบเลย ไม่อยากเล่นให้มันยาวนาน ถ้าไม่มีผมนี่แพ้ไปแล้วนะ โอ้โห เอ็ม วี พี เป็นกล่องบัตเตอร์ไฟครับ มันก็แน่แล้ว เขาอุตส่าห์แบกขนาดนั้นนะครับ มันก็ได้แล้ว โอ้ยไม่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 ยายา นี่กูยังได้อันดับที่สองอยู่เหรอวะ คะแนน แปดจุดศูนย์ คนอื่นแม่งเจ็ด โอ้โห เทลยิ่งแล้วใหญ่ สามจุดหก อ๋อ ฝั่งนู้นเป็น เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค สองตัว กูก็ว่าทำไมมันชนะ โอเคนะครับ ผมก็เล่นจบเกมไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยังกินหมดเลย ครับ ก็ข้อสรุปของคลิปนี้นะครับ เล่น ROV กับกินเล work ครับ ไปลองกันที่บ้านได้ครับนะ สามารถลองทดลองทำกันได้ครับ เป็นการทดลองง่ายๆนะครับ เราสามารถลองเองที่บ้านครับ ผมบอกเลยว่า work ครับ การทดลองนี้ไม่ทำให้เกิดพายุ depression ครับ หรือว่าใครที่เคยทำแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกครับว่าเอ้ยผมเคยทำอะไรครับพี่มัน work ดี แต่ที่ผมทำมัน ป๊อปคอร์นมันออกมาจากปากอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ Subscribe ก็ แปดหมื่นสี่พัน แล้วใช่ไหมครับ เหลือแค่ หมื่นหกพัน ครับ กด Subscribe กดไลค์ด้วย ใช่ไหมก็ ขอลาไปก่อน บาย